ผมว่าใน Lpc นะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายรายการละอองพริกนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วผลตอบรับดีมากเลยรายการละอองพริกผม ครั้งหน้าผมจะทำอีกนะ นี่คือหมูเด้ง โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ประเทศไทยเยอะนะ ทุกคนดูนะ ผมพูดเลยมา โอเคนะ โอเค นี่ทุกคน ถ้าผมใช้อันนี้เสร็จอะ ผมจะทำการลบทิ้งนะทุกคน เพราะว่าจะพอแค่นี้ เพราะว่าอันนี้ หมู เฮ้ย อะไรวะ หมูเด้งหรือเปล่า นี่ไหม ยัง ยัง นะ จำนวนรอบ เดี๋ยวกูปั๊มประเทศไทย 24 ชั่วโมง อึกกระทึก เฮ้ย ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยได้ เอาอีกอันหนึ่ง ลบยังไงวะ เอาก่อนแป๊บนึง เฮ้ย ไม่ได้เลย เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าป๊อปเด้งมันเล่นได้ ป๊อปเด้ง ไม่ใช่เลย ป๊อปเด้ง เออ ต้องให้แค่ตัว โอเค เฮ้ย โอเค โอเค แต่ป๊อปเด้ง ยึกนี่ ต้องคลิกนะ ก็หมายได้ไหม โอเค เข้า Google แม่ง มันจะกดช้านะคน รอนี้ โห นี่คือ ก็มิลลิวิ เออ นั่นแหละไอสัตว์ เออ กูแน่หมูเด้งของมึงอะ 9999 เฮ้ย ไม่ได้ 100 เฮ้ย ถ้านี้จำนวนรอบต้องเอา 999 รอบ 10000 น้อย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 จัดเลย เฮ้ย มันไม่ได้ วิ ป้องกันเปล่าวะ โห มิลลิวินาที นาทีดิ อย่างเงี้ย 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 หือ ทุกคน ทุกคน ไม่มีใคร นี่ป่วง ผมคันโมก นี่ นาทีเดียว โอ้โห ไม่ได้ว่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วกู กดลวนจัดเลย นี่ประเทศกาก นี่ โอ้โห มีคนกดได้1 ล้านเลยนะคน ฮิปโปตัวใหญ่ๆ เอ๊ะ แบบนี้มันได้กับป๊อปล็อกไหมวะ ป๊อปล็อก ไม่ได้กับป๊อปล็อก แต่ว่า หมูเด้งมันอันนี้ ยินดีวิอีกลองดิ นะคือไม่แก้คือตัวเนี้ยผมใช้ไม่ค่อยเป็นเลยนะ จำได้ว่าตอนนั้นผมทำยังไงก็ไม่รู้นะ วิ ทีไหม โอเค ผมใช้ไม่เป็น แปลว่าเราต้องลองทำกันใหม่ดู แต่ผมขอโทรไปหาผู้ เดี๋ยวผม คิดว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอต้องพอก่อน คำแนะนำ โอเคโอเค สนายเยอะ
นี่ค่ะทุกคน ได้จาก Shopee เลยค่ะ
โอเค ผมจะลองดู ลองตามคำแนะนำ ดูที่จะเป็นยังไง โอ้โห บราซิลชนะได้ไงวะ ไม่ดีเลย ผมไม่ชอบบราซิลนะทุกคน ผมไม่ชอบบราซิลเลย ไม่รู้ทำไมนะ ผมไม่ชอบบราซิล ชอบไปเลย แต่ว่ามีแต่คนกรากส์ 1 นาทีครับ 10 รอบ ใครแม่งเปิดไว้เหี้ย แต่กูจะกลัว <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน แปลว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด ลบก่อน <laughs> เดี๋ยวนะ ผมขอโทรหาผู้เชี่ยวชาญก่อน เชี่ยวชาญคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลโกง Holy shit โทรหาชายคนนี้ดิ ให้ชายคนนี้ช่วยหน่อย แล้วเป่าไว้แม็ก นี่ แม็กไกล กูมีเรื่องให้มึงช่วย กูมีเรื่องให้มึงช่วย อ๋อ เรื่อง จะถามว่าเรื่องอะไร เชื่อผมดิ เรื่อง auto click เรื่อง auto click ช่วยหน่อย ช่วย ช่วยด้วย เปเต้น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  สายกู สายกู กูจะบอก เรื่อง เรื่องนี้ ใช่ กูลองใช้อยู่ ไม่ว่าง กูถาม กูถาม ถาม กูถามหน่อย หน่อยเขียนไงวะเหี้ย กูขอถาม กูถาม ว่าทำอย่างไร อย่างไร ทำให้มันคลิก คลิกรัวๆ คลิกรัวๆ รัวๆ รัวๆ ไอ้เหี้ย รัวๆ รัวๆ รัว รัว ให้มันคลิกเร็ว เร็ว โอเค เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญคนนี้ก็ตอบกลับมาเอง เดี๋ยวจริงๆนะทุกคนว่ามันจะคลิกขนาดไหน แบบ auto click ของคลิก ไม่รู้จะคลิกขนาดไหน แต่ผมไม่สนับสนุนให้ทุกคนใช้นะทุกคน ผมแนะนำ ผมไม่สนับสนุนให้ทุกคนใช้นะครับ ทำอย่างไร ทำอย่างไร ครับ ครับ <laughs> ฮิปโปตัวใหญ่ๆ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ดูเอาเองก็แล้วกัน ไอ้สัตว์ สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้ลุงมันทำกู ไอ้แม็ก ไอ้สัตว์เจอกู มันลงมันทำกู ฮิ <laughs> ต้องลด บอกแล้วทุกคนอย่าไปสนับสนุนใช้นะ ไม่ดี 99999 99999 ลุย 1 นาทีอ่ะ ส่งมาดีดี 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 ดี ส่งมาดีดี ส่งมาดีดี ดี ดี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  สู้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  ส่งมาดีๆหนึ่งครั้งเหรอ เออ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 เอ้ยไอ้เชี่ยจริงด้วย บอกแล้วมันผู้เชี่ยวชาญ ขอ ขอบคุณครับ หัวหน้า หัวหน้า ทุกคนรู้ไหมทำไมต้องเรียกว่าหัวหน้า นะ รู้ไหมทำไมผมต้องเรียกว่า ไอ้แม็กว่าหัวหน้า รู้ไหมทำไม ตอนนั้นผมอยู่ทีมเดียวกับไอ้เต็งหนึ่งนะ ROV ไอ้แม็กอะบอทห้าหมดเลย ไอ้แม็กอะ เอ้ย ไม่ดิ ฝั่งไอ้แม็กอะมีคนอยู่คนเดียว แล้วจังหวะนั้นเราก็จะพูดได้ยังไงอะ ไอ้แม็กมันก็แบบ ไอ้แม็กคือไอ้ตอนนั้นอะ ไอ้แม็กมันแบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เอาง่ายๆนะ ไอ้แม็กมันรู้สึกว่า คือดูจากความอะ ดูจากความแบบนี้แล้ว ยังไงมันก็ ยังไงคือแบบ ยังไงมันก็แบบ ไอ้สัตว์ จะส่งวิดีโอไปแม่ง